ปิดเทอมนี้ร้านอาหารที่เราจะพลาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหมทุกคน ปิดเทอมนี้น่ะชัยก็จะต้องไปร้านไก่ลุงให้ได้ เฮ้แม้ว่าจะไปอยู่ตลอดอยู่แล้วก็ตาม อาจจะมีบางช่วงที่แบบว่าเปลี่ยนใจจากลุงไปที่ร้านอื่นบ้างอะไรบ้างน่ะ แต่ว่าปิดเทอมนี้ที่จะต้องไม่พลาดก็คือไปร้านลุง ใครคิดถึงลุงบ้างยกมือขึ้น ที่แน่ๆชายเกิลนะคิดถึง เห็นลุงทำเมนูใหม่มาเสนอเด็กๆตอนปิดเทอมด้วยนะ เห็นว่ามีหลายเมนูเลยทั้งไก่สไปซี่ ไก่ชุบแป้งทอด ไม่ได้มีแค่ไก่ย่างธรรมดาแล้ว โอ้ฉันก็อยากรู้จังว่ามีเมนูอะไรอีก เห็นลุงว่ามีหลายเมนูเลยที่แบบว่าคิดค้นขึ้นมาใหม่สำหรับเมนูไก่ ฉันก็ต้องรีบไปดูแล้ว โอ้แต่ว่าก่อนจะไปดูทุกคนใครคิดถึงไก่ลุงบ้างให้พูดแล้วน้ำลายก็ไหลอยากกินไก่จะแย่แล้วนะ แต่ที่แน่ๆ คนที่ไม่ควรพลาดก็คือ บันนี่ยังไงล่ะ ไม่ควรพลาดกับเมนูไก่เปิดใหม่ของลุง Hello มืดสนิท หรือยังไม่ตื่นนอนกันนะ ฉันก็ออกมาเช้าไปหรือเปล่า เอ๊ะ ทุกคน ช่วงปิดเทอมนี่ทุกคน เออตื่นกันกี่โมงน่ะ นี่แปดโมงแล้วบันนี่ยังไม่ตื่นเลยแฮะ เอ๊ะแปดโมงทุกคนตื่นหรือยังน่ะ ชายเกิลน่ะ พร้อมแล้วพร้อมตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว แล้วก็ดูคลิปชายเกิลกับบันนี่ตอนแปดโมงจบก็แบบว่า พร้อมไปกินไก่ แต่บันนี่ยังไม่ตื่นเลยนะ ไม่ตื่นชัวชัวเป็นกระต่ายตื่นสาย ปกติมีแต่กระต่ายตื่นตูม อันนี้กระต่ายตื่นสายน่ะแปดโมงกว่าแล้วก็ยังไม่ตื่นแฮะ เราจะได้ไปลองเมนูไก่เมนูใหม่ร้านลุงไหมเนี่ย ก่อนที่จะหมดนะ นี่มัน seasonal ประจำ
สายแล้ว สายแล้ว สายแล้ว
ร้านประจำปิดเทอม
สายแล้วสายแล้ว สายแล้ว สายแล้วสายแล้วสายแล้ว สายแล้ว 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 สายแล้วสายแล้ว
เออ
ต้องรีบออก รีบออก โอ้ ตัวอะไรแดง ๆ อยู่หน้าบ้านน่ะ
เออ
สายแล้ว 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 สายแล้วสายแล้ว
เอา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 
สายแล้วสายแล้วสายแล้ว สายแล้ว
เอา
สายแล้ว สายแล้ว โอ้ แย่มากเลยน่ะ
เอาเธอเพิ่งตื่นเหรอ
โอ้ ไม่ได้เพิ่งตื่น ตื่นนานตั้งแต่สายแล้ว
เอาเธอกำลังจะไปไหนน่ะ
โอ้ บันนี่นัดพ่อค้าไว้จะไปซื้อรถน่ะ
ว้าวเหนือความคาดหมาย เธอเป็นกระต่ายตัวน้อยตัวนี้เธอจะซื้อรถคันใหม่เหรอ
เป็นรถของเล่นน่ะชายเกิล
อ๋ออ๋ออย่างนี้นี่เอง แต่ที่แน่ๆงั้นงั้นถ้าเธอไปตามนัดพ่อค้าแล้ว ฉันว่าจะพาเธอไปลองกินไก่ร้านลุงหน่อยเมนูใหม่ประจำปิดเทอม
โอ้ ยัง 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 ยังไม่ไปร้านลุง ชายเกิลไปร้านรถก่อน
เอาร้านรถอยู่ตรงไหนนะ
เร็ว เดี๋ยวจะเลยฤกษ์น่ะ
โอ้
ฤกษ์งามยามดี มีแค่เวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น ปีนกำแพง ฟ้าบ
โอ้โอ้เก้านาทีเก้าเอ๊ะเก้าเก้าโมงเก้านาทีหรือเปล่าตอนนี้เอ๊ะกี่โมงแล้วโอ้โอ้โอ้
เอ๊ะ เร็วๆ ๆ อย่าพูดเยอะรีบเดินมา
เลิกที่ดีคือ
เร็ว เลือกที่ดีคือฤกษ์สะดวกน่ะ แต่ว่าไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว นัดเขาไว้ทำไมไม่มา นัดกันไว้ทำไมไม่มา
ฉันก็กำลังรีบไป
เร็วชายเกิล เร็ว เร็ว ชายเกิล โอ้ ทำไมมาช้าจังเลยนะคุณลูกค้า โอ้ เร็ว ๆ พ่อค้าบ่นแล้วชายเกิล อา เพราะว่า คนจ่ายเงินมาช้าน่ะ เห็นไหม ทำกระจกแตกด้วยพ่อค้าครับ
เออโดนหลอก
โอ้ ให้ตายเถอะ นี่แล้วคนจ่ายเงิน แล้ว
เออ
เราจะซื้อรถคันไหนเหรอเนี่ย อา ผมคิดว่าผมจะซื้อ คันนี้ลงน้ำได้ด้วยแฮะ ชายเกิลว่าคันไหนเหมาะน่ะ
โอ้
คันนี้เหรอ คันนี้นั่งได้คนเดียวแฮะ คันนี้ก็นั่งได้คนเดียว ต้องคันนี้สิ นั่งได้ สอง คน ผมเอาคันนี้นะ คนนี้จ่ายตังค์ คนเสื้อแดงเนี่ย
โอ้โดนหลอกมาจ่ายตังค์โอ้ไม่ฉันก็แค่เดินตามมาเองนะ
โอ้ โอ้ คันนี้ไม่แพงนะ ถ้าหนูน้อยเสื้อแดงจะเอาก็ลดราคาให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
เหลือเท่าไหร่คะ
โอ้ ดีมากเลย จาก หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น เหลือ หนึ่งล้าน ถ้วน
เออบันนี่
ว้าว
เออบันนี่ฉันรู้สึกว่าเออเออมันมันจะเกินตัวไปหน่อยน่ะ
ชายเกิล เจ๋งมากเลยแฮะ เอา รูดที่บัตรคนนี้เลยนะครับ
โอ้ เขาบอกว่าอย่าใช้เงินเกินตัวโอ้สภาพ
จะไปไหมเนี่ย ชายเกิล จ่ายเร็ว
โอ้เอาที่ไหนงานหนึ่งล้านเอเอผ่อนนะคะผ่อน
ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน เออผ่อน
โอ้ย
ๆ ใช่ ๆ ผ่อน
โอ้โอ้โอ้
ผ่อน
โอ้ตายแล้ววันนี้โอ้เรายังเป็นเด็กตัวน้อยตัวนิดกันอยู่เลยน่ะว้า
โอ้ เรียบร้อยชน
โอ้ยเอาเบอร์มันอาจจะไม่เหมาะขับลอยฟ้าในเมืองนะฉันดูแล้ว
แล้วเราจะไปไหนนะ ไปกินไก่ ไปกินไก่ต้องไปแบบเร็ว ๆ ไม่ใช่เหรอชายเกิล
ก็ใช่น่ะโอ้โอ้โอ้สภาพ
ใช่ไหม ลง ๆ ๆ ๆ ถึงแล้วลงไปกินไก่
โอ้โอ้
ไปกินไก่
เมนูไก่ประจำปิดเทอมสวัสดีค่ะลุง
โอ้ สวัสดีชายเกิล บันนี่ไม่เจอกันนานเลยนะเนี่ย วันนี้ลุงคิดเมนูใหม่ไก่ spicy chicken and ทองคำ spicy เผ็ดร้อนเผ็ดมันดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้พอดีว่าเฮ้ยชายก็เห็นเมนูใหม่แล้วแบบชายก็ก็เลยรีบมาน่ะลุงเห็นลุงไป
โอ้ เมนูใหม่นี่คือเมนูใหม่แบบสับ
ยิงแอด
แบบระเบิด แบบเคี้ยวแล้วกรุบกรับ ระ ระเบิด ระเบิดในปากเลยนะ
โอ้
<whoops> วู้ไก่ spicy บันนี่ and ชายเกิล on the rock healthy
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย
วู้ เออ
นี่นี่แล้วลุง
ไร้สาระนะบันนี่
ลุงลุงลุงใช่ใช่
ไก่ spicy ไก่ spicy and ทองคำของลุงนี่สุดยอดมากเลยลุงจะเสกออกมานะไม่ใช่ลุงจะเอาออกมานะนี่ไก่ทองคำ
อ๋อนี่มัน
ที่เห็นกระดุกกระดิกนี่คือไก่สุกแล้วแต่ลุงเนี่ยใส่ เข้าโครงให้มันขยับได้นะเป็นไงสุดยอดไหมส่วนไก่ spicy เดี๋ยวลุงจะเอาออกมาให้ดูนี่ไก่ติดไฟสุดยอดเลย spicy
ว้าวไก่สดสดจาก เอ๊ะสดมากเลยอะลุงเออเอ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
chicken ว้าว ไก่ทองคำ แบบ spicy ด้วยนี่
เย้ยสดมาก นี่มัน
ซี่เป็นไงเออบันนี่ว่ามันแปลกๆแล้วนะ
เมนูแบบ โอมากาเสะหรือเปล่าลุง
ลองชิมดูซิลิงชิม
สภาพ
ชิมแล้วไฟจะติดในปากไหมชิมดูซิ โอ้โฮแต่บันนี่กำลังชิมอยู่ตอนนี้อืมอื้อฮือรสชาติดีนะ อืมรสชาติ
ว้าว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 ระเบิดตูมตาม
โอ้ โอ้ ไก่ spicy ระเบิดในปากเหมือนที่ลุงว่าเลยน่ะอ้าวแล้วลุงน็อกไปแล้ว
เออเออลุงไปไหนอะ
ลุงตื่นมาคุยกันก่อน
โอ้ โอ้
ตายเถอะสงสัยรสชาติมันกระแทกหน้าลุงน่ะกระแทกปากอร่อยจนแบบลุงสู่ขิตไปเลย
บูมกลายเป็นโกโก้ครันช์
โอ้สุดยอดไปเลย ชายเกิล ลุงอยากได้อีกตัวน่ะอร่อยมากเมื่อกี้น่ะขอแบบตัวใหญ่ๆเบิ่มๆไปเลยโอ้ถ้าใหญ่ๆเบิ่มๆลุงจัดให้นี่เลย
เวอเออเออโอ้
โอ้ ใหญ่ไปนะลุง
โอ้โอ้ โอ้โอ
โอ้ตัวนี้ร้อ้งด้วยตัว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 นี้น่าจะ น่าจะมีชีวิต
โอ้สภาพลุงเช็คก็ว่าอีกไม่นานร้านลุงคงไฟไหม้นะ
โอ้ไปแล้วหนีดีกว่าร้านนี้น่าจะไก่เผ็ดที่สุดเท่าที่บันนี่เคยเจอมาแล้วน่ะ
เออ โอ้สไปซี่ของจริง
โอ้ my god spicy ของจริงโอ้มันออกมาด้วยชายเกิล
โอ้
my god เออดูแล้วมันไม่น่าจะตายนะ ว้าว
เออเออ
อ่า
ใหญ่เบิ้ม
โอ้
โอ้ลุงเมื่อตะกี้มันบุมบามบุมบามไปหมดเลยน่ะ
ว่าไง โอ้มันบุ้มมันต้องบุ้มบ้ามสิเพราะว่าไก่นี่มันเป็นไก่ระเบิดที่ลุงบอกนะแต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นไก่มีชีวิตนะไม่ใช่ ไก่ที่แบบทำสุกแล้วนะมันเป็นวัตถุดิบอะนะ
โอ้ก็ว่าล่ะมันมันแปลกๆเอ๊ะ
โอ้นี่ถ้าไก่ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวลุงเอาออกมาให้นะหนูชายก็รอกินเลยเดี๋ยวลุงถือติดมือมานี่ เห็นไหม
ว้าว นี่มันเนื้อไก่จากไก่สไปซี่ สไปซี่ตั้งแต่
ว้าว ไก่ spicy อร่อย
ขั้นตอนการเลี้ยงเลยหรือเปล่าลุง
นี่ๆๆๆๆๆๆว้าวยำๆๆๆ
ว้าว ใช่ก็ว่ามันต้องใช่แน่ๆงำงำงำชิม
มันต้องใช่แน่ๆมันต้องใช่แน่ๆเผ็ด
อืมเผ็ดร้อนอร่อยมาก โอ
ร้อน้จุใจเผ็ดระเบิดระเบ้อไปเลย
ว้าวความจริงแล้ว
ใครเคยกินไก่ spicy ที่ไหนบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ
เฮ้ยใช่เลย ส่วนชายเกิลอ่ะ มากินที่ร้านลุงชายก็เพิ่งรู้นั้นเนี่ย ความเป็นไก่สไปซี่ มันแบบว่าตั้งเริ่มตั้งแต่การเป็นไก่มีชีวิตเลยนี่นะ แล้วก็เอาไก่สไปซี่ติดไฟพวกนี้มาทำเป็นเมนูไก่สไปซี่ให้กิน
เมนูไก่ spicy สุดยอดมันนี่ลองเช็คดูที่ไก่ตัวนี้สดไหมน่ะ
โอ
น่าจะสด้นะ
เออเออบันนี้เลือดเลือดเต็มเลยเลือดเต็มเลยโอ้
โอ้ไก่สดเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออโอ้นี่มันเกิดเหตุโศกนาฏกรรม
โอ้ถ้าเป็นทำอย่างงี้นะห้ามเข้าร้านฉันอีกเลยนะ
เอ้าเลอะเทอะน่ะ เอาลุง
เลอะเทอะน่ะลุงอะเลอะเทอะนะลุง <chuckles> ให้ลุงแป๊บหนึ่งนะนี่วันนี้มีอาหารไก่ให้ลุงด้วยนะอาหารนี้อันนี้ได้มาเมื่อเช้าตอนไปซื้อรถน่ะนี่เลยแตงโมสำหรับเร่งโตให้ไก่นะต้องมีไก่ตัวใดตัวหนึ่งโตแน่นอนบันนี่เชื่ออย่างนั้นแค่ได้จิกกินก็จะตัวใหญ่เลย
โอ้
เออโอเคเอาทำอะไรนะบันนี่
เย้
ว้า
ยใหญ่แบบเมื่อตะกี้หรือเปล่าโอ้ย
เออไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปกอง
เฮ้ยสภาพ
แต่ว่ามันเร่งตัวได้แป๊บเดียวน่ะ
โอ้ย เอ่อบันนี่
เออบันนี่นะชายก็เนี่ยมาร้านนี้วุ่นวายตลอดนะถ้าเกิดทำตัวแบบนี้อีกก็ไม่ต้องมาร้านนี้อีกต่อไปนี่คือบทลงโทษสำหรับเด็กดื้อ
เอ้าสภาพ แค่จะมากินเมนูใหม่ของร้านลุงตอนปิดเทอมแค่นั้นเอง